โอเคไม่มีปีกด้วย มังกรบินมาพ่น ปืนแข็ง ปืนแข็งเยสหัวข่าวว่าแอ็กกัดแอ็กกัดแอ็กกัดยิง โคตรเวอร์ <laughs> skin นี้โคตรเวอร์เลยนะครับทุกคน Blue Flame Draco AK ใหม่โคตรเท่ โคตรเท่นะแบบเป็น skin ที่แบบว่าหลุดโลกมากนะครับ skin เนี้ยโอ้หลุดฟรีไฟไปแล้วโอ้โห โอเคครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม tammer แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันใน Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็เป็นเวลา 01:20 น.แล้วนะครับผมซึ่ง AK ใหม่ก็ได้เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ AK Flame Draco นะครับ Blue Flame Draco เป็น skin ปืนที่สามารถอัพเลเวลได้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มและอัพเลเวลให้ดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยท่าทางบอกรักนะครับใครที่ยังไม่มีรีบไปซื้อเลยเพราะว่า GM เอากลับมาขายนะครับเห็นเรียกร้องกันเยอะมากเลยครับผมแล้ววันนี้นะครับกิจกรรม free login วันที่24นะครับนี่เลยจะได้รับ UMP ถาวรครับผมเป็น skin ปืนที่สามารถเอาไปเลื่อนขั้นได้นะครับนี่ UMP Booyah Day ถาวรนะครับแล้วก็ตู้ lucky นะครับตู้ Diamond Royale แล้วก็ตู้ปืนนะครับจะลดเหลือ40เพชรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ตู้โกจะเหลือแค่200บาทนะครับผมจาก300บาทนะครับอย่าลืมมาสุ่มกันนะครับผมวันนี้นะครับลดราคามาเดี๋ยวเราจะมาสุ่ม AK ถาวรกันเลยครับผมบอกเลยว่าเป็น skin ที่โคตรหลุดโลกโอ้ดูดิเดี๋ยวเราดูใหม่พอไม่เอาเดี๋ยวแสบแก้วหูนะครับผมนี่เราสามารถอัพเลเวลให้มันได้นะครับนี่นะครับผมมันจะเป็นโมเดลปืนที่แบบว่าเป็นมังกรนะครับแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ปะทะเวลายิงเอฟเฟกต์ยิงนะครับผมแล้วก็เวลาสังหารคนจะมีศพคนขึ้นไปนะครับแล้วก็ท่าทางพิเศษดูโอ้โคตรเท่ เฮ้ยมันเท่เกินบางทีก็เท่เกินแล้วก็จะได้แถบชื่อสีแดงนะครับปกติจะเป็นสีม่วงนะถ้าเป็นปืน rare ธรรมดานะครับ แล้วก็สถานะมันก็จะอัปเกรดนะครับผมอัตราการยิงทรงอันยิง2นะฮะโอเคครับไม่รอช้าก่อนที่เราจะสุ่มผมขอคลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับกดหรือยังทุกคน <laughs> ผมว่าทุกคนน่าจะกดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาของที่ไม่ชอบออกนะครับวิธีเล่นกิจกรรมนะครับเอาของที่ไม่อยากได้ออกไปนะครับผม แล้วก็กดยืนยันไปทุกคนกดไลค์เลยใช่ปะผมว่าเสียเป็นหมื่นมาดูกันว่าเพชร20,000จะเหลือเท่าไหร่นะครับทุกคนกดสุ่มไป9เพชรครับผมสุ่มไป9เพชรแรกได้อะไรครับอุ๊ยได้หินเลื่อนขั้นหมุน29เพชรได้บอร์ดเอามีแล้วนี่ว่าแล้วก็กล่องนะครับผมกล่องอะไรเนี่ยกล่องอะไรวะเปิดโอ้โห อุ้ยได้หินเลื่อนขั้น199ได้กระเป๋านะครับต่อไปได้ล่มต่อไปได้ชิบะครับผม <laughs> โคตรดวงดี ผมได้แล้วโอ้โห ผมได้ก่อนนะฮะโอ้โหโคตรดวงดีโอ้อะไรจะดวงดีขนาดนั้นกดไปครับผมเป็นเพราะทุกคนกดไลค์ไงผมเลยได้ไวอ่ะ แล้วก็วิธีการอัปเกรดปืนนะครับผมมันอัปเกรดแล้วก็คือเวล1นะครับตอนนี้มันยัง damage 1อัตราการยิง1นะครับถ้าเป็นเวลตันเนี่ยมันจะเป็น damage 1อัตราการยิง2นะครับแล้วก็แต่ละเวลเนี่ยมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับผมอย่างเวล2มันจะปลดล็อกสถานะนะครับผมเวล3ก็จะโมเดลใหม่เวล4จะได้เอฟเฟกต์ปะทะกับอัปเกรดสถานะเป็นการยิง2นะครับผมไปประมาณนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะอัปเกรดเป็นเวล2นะครับให้เราใช้วัตถุดิบมังกรนะครับผมเนี่ยวัตถุดิบมังกร30ชิ้นนะฮะตอนนี้เรามีแค่5ชิ้นนะครับ โอ้ แน่ใจหรือว่าต้องการซื้อโอ้โหใช้เป็นหมื่นมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยครับทุกคนผมขอคนละ1ไลค์เหมือนเดิมฮะเราก็มาซื้อตรงนี้นะครับผมกล่องละ50เพชรเลยนะครับผมมี3 4 5 6 7 8 9 10นะฮะมาดูกันว่า500เพชรแรกได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ เราจะสุ่มไปเรื่อยๆครับผมดูนะจากเพชร20,000นะครับจะเหลือเท่าไหร่มีคูปองลดราคาปะใช้ไปทีละ400ทีละ400เขาบอกว่าถ้าใครดวงดีเนี่ยใช้ไม่ถึง10,000เพชรนะครับแต่ถ้าใครดวงไม่ดีก็ใช้เยอะหน่อยแต่ถ้าจะอัพไปถึงเลเวลตันเนี่ยต้องใช้ไอหินมังกรเนี่ยประมาณ100กว่านะครับผมก็จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่าใช้ประมาณ100กว่าแล้วก็ไปเรื่อยๆครับผมทีละ400มาดูกันว่าเราจะต้องใช้เท่าไหร่นะครับผมตอนนี้เรามีหินเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวใช้30อัพไปไม่300มันเกินแล้วผมสุ่มบ้าเลยขนาดนั้นวะโอเคครับผมเวล2มาแล้วฮะต่อไปเวล3ใช้60นะครับมาผมจะทำเวลตันให้ทุกคนดูเลยว่ามันใช้เท่าไหร่ผมว่ามันเกินว่ะมันเกิน300ว่ะอันนี้ได้เอฟเฟกต์ปะทะนะครับผม อันนี้เวล5นะครับผมอู้ต้องใช้เยอะต้องใช้เยอะต้องใช้เยอะเสียเพชรอีกเยอะว้าบอกเลย เสียเพชรอีกเยอะนะครับมาโอ้โหไม่กดไลค์ไม่รู้จะยังไงแล้วมาโชว์ให้ดูว่าความเกลือมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะซื้อไปเรื่อยๆเลยครับผมซื้อให้เพชรเหลือประมาณ 12,000นะครับผม โอเคครับมาอัพอาวุธต่อตอนนี้เรามี449ครับเลื่อนขั้นไป240ไม่พอนะครับอู้เอฟเฟกต์ยิงโคตรเท่หุ้ย เอฟเฟกต์สังหารเวลาสังหารคนมันจะเป็นรอยมันจะเป็นศพขึ้นนะครับโอ้โคตรเท่แล้วต่อไปใช้400 400เวล6ไม่บอกว่า
Okay.
โอ้ใช้เป็นหมื่นใช้เป็นหมื่นจริงฮะทุกคนตอนนี้ปืนของผมเนี่ยมันเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าเวลเต็มเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายให้กับ ice wall นะครับผมคือเจาะ ice wall แรงนะตั้งแต่เวล6แล้วก็เวล7นะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มให้มันถึงกันเลยครับผมผมว่าน่าจะใช้อีกประมาณหลายพันเพชรนะครับ ทุกคนก็ดูสิครับว่าผมทุ่มเทเพชรให้ทุกคนดูแค่ไหนจนเหลือแค่10,000เพชรนะครับ เดือนนี้ผมก็คงต้องกินมาม่าไปทั้งเดือนแล้วแต่เพื่อทำคลิปให้ทุกคนดูผมทำได้เสมอครับ โอ้โห กลายเป็นมังกรทั้งตัวฮะดูครับโอ้โคตรเท่มังกรทั้งตัวโอ้ปืนอะไรมันก็เวอร์เกินไป ใช้600จัดไปครับผมใช้600หรอ ใช้600หรอ 3,000 เพชร 3,000 เพชรไปดิ รับวัตถุดิบไปครับ ประมาณนี้เฮ้ยมันก็เขียนอยู่ว่าถ้าอัพเต็มมันก็ประมาณใช้ประมาณ10,000กว่าเพชรนะ 14,000 ใช้ประมาณ 14,000 เพชร โอ้โห เยอะไปบางที สวยครับผม มาเด้มาอู้ได้ท่าทางมังกรด้วยฮะใช้ทันทีไปครับผมอู้เดี๋ยวเรามาดูท่าทางก่อนนะครับ เรามาดูท่าทาง เดี๋ยวเราจะเอาท่าไหนออกถอดท่านี้ออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ท่าแรไปนะครับผมท่าแรนี่ครับผมอุ้ยเดี๋ยวเราไปเต้นเดี๋ยวเราไปเต้นเดี๋ยวเราไปเต้น
Chegou a hora,
เดี๋ยวเราไปเต้นอู้ฟ้ามืดโอ้โหอย่างเท่อย่างแพงนะครับพอดีก็
solta o som. Chegou a hora,
รวยเกิน บางทีก็ไอ้นี้เกินนะครับ
solta o som.
<laughs> ลงทุนเกินแต้มลงทุนเกินเปลี่ยน skin ไหมฮะเวล7แสดงหน้าล็อบบี้โอ้โห
Chegou a hora,
โอเค ครับเดี๋ยวเราจะลองเอาไปเล่นในเกมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับดูจากเพชร
solta o som.
20,000 เลยแค่ 6,000 นะครับหวังว่าทุกคนคงจะรักผมนะครับเสียโคตรเยอะแต่โคตรเท่นะครับไปเดี๋ยวเราไปเล่นในเกมกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กันใน 4vs4 แรงแดงกันนะครับทุกคนมาตอนนี้ก็ 1-1 แล้วนะครับเกมค่อนข้างที่จะตึงอยู่นะเดี๋ยวเราจะซื้อ AK มังกรฟ้ามาเล่นกันเลยครับผมก็ตอนนี้ขอปิดกล้องนะครับเพราะว่าไอ้ต้นคลิปเนี่ยผมอัดตอนตี 1แล้วผมเผลอไปนอนหลับตี 3นะฮะแล้วตอนนี้ผมตื่นมา7 โมง8 โมงเช้านะครับผมเลยต้องมาอันนี้นะสภาพโทรมมากเลยครับผมเลยขอปิดกล้องก่อนนะฮะแต่ AK กระบอกนี้บอกเลยว่ากระบอกใหญ่มากฮะดูผมคล้องไว้ที่หลังฮะโอ้โหอย่างก็แบกปืนตอร์ปิโด โคตรใหญ่นะครับ แบกปืนตอร์ปิโดเล่นอยู่บนนี่ทำไมใหญ่จุง มันมีคนมาหาผมปะวะเพื่อนดูไว้ดีๆนะตอนนี้ผมต้องเล่นครบๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราแน่นอนอุ้ยมีคนออกไปเสียดาย เพราะว่าเราเล่นเป็นปืนไกลนะครับผมปืนไกลนี่ก็ต้องอันนี้นะฮะเพื่อนมันยิงกับใครวะ เพื่อนนายยิงกับใครเนี่ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนเดี๋ยว AK มังกรฟ้าตัวนี้จะช่วยพวกนายเองเวลาฆ่าคนได้มันจะเป็นเอฟเฟกต์วิญญาณขึ้นนะฮะ บอกเลยว่าดุดันมากนะครับโคตรดุดันผมบอกเลยแต่ตอนนี้ผมไม่มี ice wall ตึงทำตึงใส่ มีแต่ตัวที่ทำตึงใส่อะครับเอ้ยนี่น่าจะอยู่บนนี้นะ ถ้าดูไม่ผิดละโอ้โหนี่ไงครับนี่ไงครับล่วงไปดิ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  อ่ะมีตัวไหนเปรี้ยวอีกอะ มีตัวไหนเปรี้ยวอีกอะมีตัวไหนเปรี้ยวอีกอะ มีตัวไหนเปรี้ยวอีกอะ มีตัวไหนเปรี้ยวอีกอะมีตัวเปรี้ยวอยู่ในนี้นะครับผม โอ้โหล่วงโอ้เพื่อนมาฆ่ามันโอ้โห AK กับลูกซอง ซึ่งหน้าใครจะไปสู้วะ เออสวยฆ่าตายครับตายไปดิตายไปดิเดี๋ยวเพื่อนจัดให้เดี๋ยวเพื่อนจัดให้จัดหน่อยจัดหน่อยเออสวย ต้องหนีดีกว่าเพื่อนสวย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  มาครับเราก็จะเล่น AK เหมือนเดิมนะฮะลูกทรงลูกซองไม่ต้องนะครับ AK อย่างเดียวบอกเลยทำไมอ่ะทำไมอ่ะโอ้กระบอกใหญ่มากกระบอกใหญ่จริง ไปครับผมมาเดี๋ยวจะยิงให้กระจุงกระจุยฮะลั่น2นะครับบอกเลยว่าเอาลอล่ากับไฮยาโตะมานี่แรงเอาเรื่องนะครับลอล่านี่โคตรตรงนะฮะมันออก บ้านกลางว่ะ มันเข้าบ้านกลางมาครับทุกคน มันเข้าบ้านกลางมาครับมันเข้าบ้านกลางครับโอ้ช้าไปหน่อย โอ้ยความรู้สึกช้ากันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดว่ะ ระเบิดเวลาว่ะระเบิดเวลาอ้า เนิ่นนั้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าไถ่โอนในความเป็นเรา ยกให้เขาทีละน้อย ไปไหนวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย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 ไงล่ะเนี่ยไงล่ะอัดตัวดิวิญญาณลอยผมบอกเลยว่าวิญญาณลอยนะครับเอาชุบเพื่อนไม่ได้ <laughs> วิญญาณลอยกันเลยทีเดียว <laughs> ยังเฟี้ยว วิญญาณลอยฟ้ากันเลยทีเดียว <laughs> ทุกคน เอาเรื่องจัดอะโอ้โหเอาเรื่องจัดเลยทุกคนผมบอกเลย ถึงกับวิญญาณลอยฟ้ากันเลยทีเดียวครับป่ะเดี๋ยวเราจะเอา AK ยิงต่อนะฮะโอ้เท่มากนะครับเดี๋ยวเราดูท่าทาง นี่ เรียกมาสายฟ้าพ่นไฟใส่หน้าหน่อยอ่ะเหมือนรู้งานอ่ะวิ่งไปไหนล่ะทำไมไม่เอาความร้อนจากปลายกระบอกปืนของเราก่อนเพื่อนฮะ ไปครับผม ไปครับผม ต้องยิงให้นัวเอาให้นัวเอาให้ร้องจาก ไปไหนกันหมดวะ เฮ้ยเฮ้ยมันไปไหนกันหมดวะ บอกนะว่าเล่นบนน่ะ เอาเล่นบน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 ไอ้นี่แม่งเล่นบนว่ะไอ้นี่แม่งเล่นบนว่ะ ไอ้นี่แม่งเล่นบนว่ะครับไอ้นี่แม่งเล่นบนว่ะครับ เอาดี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 บนดีนักเราก็จะโค้งให้อยู่อย่างเงี้ย เอาดีเอาดี ไอ้นี่แม่งเล่นบนดีนักตอดไปดิตอดให้เพื่อนเวลายิงมันจะมีเอฟเฟกต์ไฟด้วยนะครับผม กลัวนะกลัว AK มังกรนั่นน่ะขึ้นบนกันหมดเลย สวยเพื่อน สวยเพื่อนต้องงั้นเอาให้มันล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 นหน่อยให้เด็กมาล้นหน่อยให้เด็กมาล้นหน่อย ให้เด็กมาล้นหน่อยครับ ให้เด็กมันล้นหน่อยครับ ให้เด็กมันล้นหน่อยครับให้เด็กมันล้นหน่อยครับ นี่ไงล่ะให้เด็กมันล้นหน่อยเพื่อนให้เด็กมันล้นหน่อยแล้วเพื่อนนะโอเคเดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนนะครับรู้สึกว่าไอ้พวกนี้นี่ จะเริ่มตึงจะเริ่มตึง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  โอเคเพื่อนใจเย็นนะ ล่วงไปตัวหนึ่งว่ะ ผมไม่กล้าเข้านะครับผมไม่อยากเล่นลูกซองควงไม่ใช่หรอกโอ้เพื่อนอย่าเก็บหมดเพื่อนอย่าเก็บหมดอย่างนั้นใจคอไม่ดีเลย โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะไปเก็บมันหมดอะเอามันชุบกันสวยสวยสวย สวยเจาะ ice wall ไปครับ skin นี้เจาะ ice wall ไว้นะ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนระเบิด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  สวยเพื่อน มีคนกระโดดลงมานี่เพื่อนเรา อยู่ข้างบนน่ะโอ้ยนายก็จะอยู่ข้างบนกันไปไหนเนี่ย ลงมาลงมาได้แล้วมา ลงมาได้แล้วมา เนี่ยไปดิยิงไปดิยิงไปดิยิงแอคไปดิ ยิงแอคหน้าแอคหน้าแอคตา โฉบครับผมโฉบโฉบเอาลงมา ลงมา เอ็งใช่ไหมเอ็งใช่ไหมที่ตุ๋ยเพื่อนเราอะ นี่ไงครับผม ลูกซองเท่าไหร่มา นี่ไงแล้วล่วงไปทีนึงล่วงไปตัวนึง เลยนี่เลยนี่ อ่ะต้องเอาไอ้นี่ว่ะต้องเอา AK ว่ะ มันต้อง AK ว่ะโอ้โหเรียบร้อย ตายครับ <laughs> มันต้อง AK อะไรล่ะตอนแรกจะเผลอไปใช้ลูกซองแล้วแต่หยิบ AK มาเฉย ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับเดี๋ยวรีวิวเต็มๆเนี่ยเอาไว้คลิปหน้าผมจะมารีวิวให้นะครับทุกคน โอ้โหสวยจริง โคตรเท่มาดูกันว่าใครจะได้ MVP มันก็ต้องผมอยู่แล้วปะถ้าผมไม่ได้นี่ร้องไห้น้ำตาไหลโบกนะครับโอ้21 ดาวสวยเพื่อนแล้วได้โทเค็นของปืน UMP Booyah มานะครับ 3,000 เลยว่าโอ้โห AK มันเกินไป เล่น AK แล้ว damage 3,000 เลยฮะคือ damage นี้ต้องบอกเลยว่าหนักหน่วงมากนะครับ damage AK นี่หนักหน่วงนะฮะก็อย่าลืมมารับ UMP ถาวรกันนะครับนี่อัพเลื่อนขั้นไปฮะ เล่นไปเยอะๆครับผมเล่นไปเยอะๆมันจะได้รับโทเค็นนะฮะโทเค็นหรือว่าไอชิ้นส่วนอันเนี้ยแต่ว่าไอเนี้ยเราอัพเต็มแล้วนะครับเท่มากเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็รีวิวคร่าวๆไปก่อนนะครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคน